ค่ะทีนี้เราขึ้นไปทางเหนือกันบ้างดีกว่านะคะไปดูการคุมเข้มชายแดนเชียงรายเชียงใหม่นะคุณผู้ชมคะที่สกัดกั้นแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้าเมืองคือป้องกันทั้งเรื่องของอาชญากรรมป้องกันทั้งเรื่องของยาเสพติดแล้วก็ป้องกันโควิด
ครับ
-19 ด้วยนะคะทางผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองให้กำลังทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 2และหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 4กองกำลังผาเมืองออกตระเวนตามช่องทางธรรมชาติบริเวณชายแดนในพื้นที่เสี่ยงนะคะตั้งแต่อำเภอฝางจังหวัด เชียงใหม่นะคุณผู้ชมรวมถึงอำเภอเชียงดาวด้วยนะคะรวมทั้งด่านชายแดนแม่สายและอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายต่อเนื่องป้องกันเรื่องของยาเสพติดแล้วก็โควิด -19 ซึ่งเขาก็กลัวกันค่ะคุณผู้ชมว่าจะมีแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้ามาโดยที่ไม่ผ่านการคัดกรองอาจจะมีการ เรียกว่าพามาทางช่องทางธรรมชาติอะไรก็แล้วแต่นะคะ
อ๋อครับ
ก็กังวลอยู่นะคะตอนนี้ก็ต้องเรียกว่าจัดจุดตรวจจุดสกัดกั้นร่วมกับทางฝ่ายปกครองชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านทั้งกลางวันกลางคืนนะคะซึ่งถ้าหากว่าใครที่รู้เห็นว่ามีการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองเนี่ยคุณแจ้งเบาะแสได้นะคะที่หน่วยงานภาครัฐหรือว่าหน่วยทหารตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ